ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะครับประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2568 เราจะใช้ไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับมาทำนายนะครับนะ12 ราศีเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะตัวตนเราเป็นอย่างไรนะครับนะในช่วงของเดือนธันวานะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับนะก็เราจะมุ่งมั่นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของนะครับการงานนะครับนะการที่เราได้ไพ่70เนี่ยก็ถือว่าอาจจะมีความเครียดนะครับหรืออาจจะมีความวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีเหตุให้ตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีความกังวลหลายๆอย่างนะครับนะแล้วก็ด้วยความที่ไพ่70เนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีนะครับต้องบอกนะฮะนะคู่ดาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งความระทมทุกข์นะครับชาวราศีเมษอาจจะมีเรื่องที่ทุกข์หรืออาจจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจอะไรก็สุดแท้แต่เข้ามานะครับในชีวิตเนี่ยนะครับก็ขอให้คุณมองทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับนะอะไรที่ทำให้เราทุกข์อะไรที่ทำให้เราเสียใจให้เราพิจารณาไปถึงเหตุและผลนะฮะของความทุกข์นั้นแล้วคุณก็จะค่อนข้างจะแฮปปี้นะครับนะก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินนะฮะ การเงินเราได้ไพ่28นะฮะเป็นคู่แห่งเครดิตนะฮะเครดิตนะคือดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นเรือนพันธุนะฮะก็สามารถได้จากกิจการงานเราต่างๆนี่แหละเพราะพันธุแปลว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะฮะถ้าเกี่ยวเรื่องของการเงินเราก็มีเกณฑ์นะครับจะได้จากอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ขายหลักทรัพย์ก็ได้ นะครับแล้วมีราคาไหมก็ต้องบอกว่ามีราคาด้วยความที่ราหูเองท่านก็มาจากเรือนลาภะในราศีกุมเนี่ยก็เลยส่งผลให้นะครับชาวราศีเมษคุณสามารถนะฮะได้เงินได้ทองมาจากการกิจการงานต่างๆแล้วเกิดจากการขายหลักทรัพย์ของคุณนะครับและหลักทรัพย์ของคุณก็จะมีราคาด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนฝูงสังคมมิตรสหายเป็นยังไงฮะมีความจริงใจไหมได้ไพ่48นะครับนะเพื่อนฝูงสังคมนะฮะก็ต้องบอกว่านะครับดีนะครับด้วยความที่ดาวพุธเองเนี่ยนะฮะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะอยู่แล้วที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะครับแล้วก็ราหูมาจากเรือนลาภะนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะมีเพื่อนฝูงมาแนะนำโอกาสนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเป็นการลงทุนหรืออาจจะมาแนะนำสิ่งดีๆทีนี้มันมีคนเข้ามาทั้งดีและไม่ดีเพราะว่าดาวพุธอีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีกันมาจากเรือนอริให้คุณพิจารณาด้วยสตินะครับนะว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันเกินไปไหมมันเวอร์เกินไปไหมมันแบบ ขายฝันไหมอะไรประมาณนี้อะไรก็แล้วแต่ถ้าใช้แรงงานไม่มีปัญหาคุณดำเนินกิจการไปได้แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะคุณก็ต้องพิจารณาให้ดีนะฮะเพราะว่าคู่48เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ ถ้าใครพลาดพลั้งเสียทีก็อาจจะก็แพ้ทั้งกระดานได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในลักษณะของเพื่อนฝูงสังคมก็มีเกณฑ์ที่จะมา ชี้แนะชี้โอกาสนะครับเขาเรียกว่าชี้ขุมทองก็ได้นะครับให้คุณเองเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างคำว่าสหชาติยังหมายถึงสื่อต่างๆด้วยนะไม่เช่นคุณไปดูเฟซ ไถนู่นนี่นั่นมาแล้วคุณอาจจะเห็น การชักชวนอะไรต่างๆคุณก็นะฮะพิจารณานะฮะถ้าพิจารณาดีก็ไม่มีปัญหา ก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะถ้ามุมดีก็มีมุมไม่ดีก็มีเหมือนกันนะฮะยังไงระมัดระวังไว้หน่อยนะครับอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องครอบครัวกันนิดนึงนะฮะคุณพ่อคุณแม่ นะฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเคได้ไพ่75ก็อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างนิดหน่อยในเรื่องของมุมมองความคิดก็ขอให้ต่างคนต่างคิดละกันนะอะไรที่มันไม่ได้เกินเลยอะไรไปบ้างก็ปล่อยวางกันบ้างก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่อะไรที่มันแบบหนักๆเราก็ต้องนะครับทักท้วงด้วยเหตุและผลนะครับเพราะว่ามีดาวพฤหัสนะฮะที่เป็นดาวเกี่ยวเรื่องของตรรกะเหตุผลนะครับสัจจะความจริงนะครับแต่ในขณะเดียวกันด้วย ดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นดาวค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงยากนะครับเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะ เวลาเชื่ออะไรก็จะเชื่อ แบบก็อารมณ์เหมือนคนละเจนน่ะนะฮะเจนคนหนุ่มคนสาวหรือว่าคนแก่อะไรประมาณนั้นมันจะคนละเกณฑ์นะครับก็ยังไงก็คุยกันด้วยเหตุและผลนะฮะถ้าคุยกันด้วยเหตุผลก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุยอะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นเราก็ดูว่ามันจะมีผลเสียหายมากน้อยขนาดไหนถ้ามันเสียหายมากคุณก็ต้องไฟท์เต็มที่นะครับนะก็เพราะไพ่เป็นนี้เป็นไพ่ต่างคนต่างคิดนั่นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกหลานลูกน้องหน่อยเป็นไงนะฮะ ลูกหลานลูกน้องเราเป็นไงโอเคนะครับได้ไพ่89นะครับนะก็ต้องบอกว่าคำว่าปุตตะเนี่ยมันนอกจากลูกน้องบุตรหลานแล้วเนี่ยมันยังมีคำว่าลงทุนนะฮะก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมษนะฮะที่คุณจะนะครับเก็งกำไรหรือลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยความที่ราหูเองท่านมาจากนะครับเรือนลาภะในราศีกุมสำหรับชาวราศีเมษอันนี้ก็ถือว่าให้คุณนะครับนะและได้ดาวพระเกตด้วยเขาเรียกว่า ถ้าเป็นตามโหราศาสตร์เขาเรียกว่า ราหูทรงยศนะครับก็จะให้ผลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชัดเจนรวดเร็วและว่องไวนะครับนะถามว่าดีไหมมันก็ดีนะฮะถ้าเกิดคุณเก็งกำไรหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นคนมีความรู้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าไม่มีความรู้อันนี้ลำบากนะครับนะเพราะว่าเรื่องของเงินเรื่องของทองเนี่ย นะครับมันต้องพิจารณาให้ดีแล้วราหูเป็นดาวแห่งความมัวเมาลุ่มหลงนะฮะถ้าเกิดคุณสติไม่ได้นะฮะราหูก็จะขย่ำคุณเล่นงานคุณซะ ไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกันนะยังไงก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าในพื้นดวงของแต่ละคนเราไม่รู้ว่านะปีนี้อะไรของคุณเป็นการกินีจรหรือเปล่าถ้าราหูเป็นการกินีจรคุณก็อาจจะ ถ้าสมมุติเล่นหุ้นอย่างนี้นะ คุณก็ไม่รู้จักคำว่า stop loss ไม่ cut loss ไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็รอไหลยาวแล้วก็เรียบร้อยนะครับต้องระมัดระวังนะฮะแต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะครับนะก็จะมีเกณฑ์ที่ลูกน้องบุตรหลานก็จะมีความฉลาดในการพัฒนานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ด้วยความที่ราหูมันก็เปรียบเสมือนนะ มีความดื้ออยู่ในตัวนะครับเราก็ต้องคอย ระมัดระวังให้ดีนั่นเองนะครับนะปัญหาอุปสรรคนะฮะที่จะเกิดขึ้นกับคุณมีอะไรบ้างนะฮะ 13ระวังความขัดแย้งนะครับนะด้วยความที่1กับ3เนี่ยมันมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะมันเป็นคู่แตกหักนะคู่นี้เป็นคู่อุบัติเหตุอันดับ1เลย นะฮะเกี่ยวเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคุณก็ต้องพยายามอย่าไปมีปัญหานะครับอย่าไปมีปัญหากับใครนะฮะหนึ่งเลยก็เรื่องของ ลูกหลานบุตรหลานระมัดระวังหน่อยการปกครองการอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า คือมันเหมือนกับลูกเราอะไรเราบางทีเราก็นะฮะมันเอื้อมละอาบางทีมันมีปัญหามันทิ้งกันไม่ได้มันตัดกันไม่ขาด นะยังไงต้องระมัดระวังเพราะดาวอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้อง อังคารเนี่ยมาจากเรือนมรณะนะฮะในราศีพิจิกเนี่ยแล้วก็มาจากตัวเราเองด้วยในราศีเมษเนี่ย มันก็เป็นแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับแล้วก็ระมัดระวังปัญหาลูกเต้าลูกหลานไปสร้างหนี้สร้างสินนะครับบางทีเขาอาจจะไปหยิบยืมใครอะไรยังไงก็คอยสอดส่องดูแลนิดนึงนะครับหรือถ้าเกิดเป็นวัยคะนองก็อาจจะมีโจทย์มีอะไรแล้วคอยถามเขาหน่อยลูกนู่นนี่นั่นยังไงมันเห็นคนมาแฝะมาอะไรเงี้ยก็คอยทักปามๆค่อยๆแบบ คุยกันอะไรกันมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าไพ่นี้ค่อนข้างจะรุนแรงนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะอ่ะต่อไปครับคู่ครองนะครับเป็นไงฮะคู่ครองคนโสดคนมีคู่แล้วเป็นไง นะครับได้ไพ่95นะครับคุณมีเกณฑ์นะฮะที่จะก็ต้องบอกว่ามีคู่นะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะฮะหรือมีคนคอยเชียร์คอยอะไรเพราะดาว5มาจากภพสุภะ นะครับนะดาว5ก็คือดาวพฤหัสนี่แหละมาจากภพสุภะในราศีธนูนะครับดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวบุพเพสันนิวาสนะฮะหรือเป็นดาวเกี่ยวจิตวิญญาณเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของเก่าติดตัวอะไรประมาณเนี้ยนะครับบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคนนี้เคยเจอมาก่อนนะอารมณ์แบบ ไม่เคยเห็นหน้าแต่ทำไมรู้สึกมันคุ้นๆนะถ้าเกิดรู้สึกคุ้นๆรู้สึกแบบเอ๊ะแล้วรู้สึกแบบเฮ้ย ทำไมรู้สึกชอบอะไรเงี้ยอันนั้นแหละนะฮะก็อาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสตั้งอดีตชาติแล้วก็ว่ากันไปนะครับนะในเรื่องของคู่ครองก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคสำหรับคนที่มีปัญหาคู่ครองหรืออะไรประมาณนี้ก็ นะฮะสามารถที่จะเคลียร์กันได้ด้วยความที่มันเชื่อมโยงคำว่าสุภะนะครับด้วยเหตุด้วยผลด้วยตรรกะด้วยแล้วก็ว่ากันไปนะครับก็สามารถจะเคลียร์ปัญหากันได้มีเกณฑ์ที่ได้คู่ดีนะฮะหรือมีการวางแผนกับอนาคตก็ได้นะครับว่าเราจะดำเนินแผน1 2 3ในช่วงของปีนี้อะไรยังไงก็ว่ากันไปก็คุยกันได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเรื่องแฟนถือว่าดีนะฮะอ่ะนะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพเป็นไงบ้างครับนะต้องระมัดระวังอะไรบ้างได้35นะครับนะก็35เนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับ เป็น ลมนะฮะนะอังคารเนี่ยเป็นลมก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของลมตีขึ้นตีลงหน่อยนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่นะครับเป็น เกี่ยวกับในเรื่องของ อะไรอะ โครงสร้างในร่างกายที่มันใหญ่ๆเช่นหัวใจเช่นปอดเช่นอะไรพวกนี้นะครับนะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ทำด้วยความที่ได้35สุขภาพถึงจะมีโรคภัยไข้เจ็บยังไงมันก็จะด้วยความที่มันเป็นดาวคู่สมพลนะครับ ดาวคู่สมพลเนี่ยก็สามารถรักษาหายรักษาได้เจอหมอดีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะอย่าปล่อย แบบเอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไม่ต้องถ้าเรารู้สึกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายเนี่ยนะครับก็ไปหาหมอเลยนะครับนะก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะหาโรคอะไรต่างๆได้ดีอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับนะประมาณนี้นะอ่ะนะครับต่อไปครับเรื่องของ นะฮะ ความสำเร็จคนจะอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับ เรามาดูกันภพสุภะ นะครับได้ไพ่41นะครับนะ41นี้ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่วิชาการนะครับเป็นคู่วิชาการนะครับก็จะมีเกณฑ์นะครับนะที่จะได้รับการผลักดันสนับสนุนนะครับจาก เขาเรียกว่า เพื่อนฝูงสังคม นะครับนะถ้าเกิดว่าท่านใดมีเพื่อนฝูงที่แบบว่าเขาพอที่จะให้คำปรึกษาอะไรก็ว่ากันไปนะเราสามารถปรึกษาหารือได้ นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของลูกหลานบุตรหลานก็คอยช่วยด้วยเพราะดาวพระอาทิตย์เองท่านมาจากเจ้าเรือนปุตตะและดาวคู่นี้เขาไม่ได้เป็นศัตรูกันนะครับเป็นดาวพระเคราะห์องค์ในก็ไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเราก็จะเป็นมิตรสังคมต่างๆลูกหลานบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรเงี้ยนะครับคอยผลักดันสนับสนุนนะครับบางคนก็เป็นหัวหน้านะครับลูกน้องก็ทำยอดได้ทำเป้าได้ทำอะไรได้นะครับก็เลยทำให้เราเองเนี่ย ได้รับการชื่นชมนะหรือชื่นชอบอะไรก็ว่ากันไปก็ถือว่าโอเคครับไพ่ไม่ได้เสียอะไรนะครับนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกิจการงานกันนิดนึงงานของคุณจะเป็นอย่างไร นะครับนะ มฤตยูนะอันนี้สอดคล้องกันเลยนะฮะ เห็นไหมคุณดูนะ เนี่ย คู่นี้นี่ น่าเป็นห่วงนะฮะกิจการงานเนี่ยมฤตยูแปลว่าภัยอาเพศนะครับแล้วภัยอาเพศสำหรับบางคนที่อาจจะแบบถึงทางตันแล้วบางคนแบกมาเยอะแล้วแบกเหลือเกินนะทำกิจการกำไรทั้งปีก็ไม่ได้กำไรอะไรเงี้ยก็บางคนก็อาจตัดสินใจแบบฉันไปแล้ว bye bye นะฮะจะล้มละลายเลิกกิจการหรืออะไรยังไงก็ได้ให้เราดูตัวเองนะครับว่างานของคุณมันแบกมากน้อยขนาดไหน นะก็ลองคิดคำนวณดูว่ามันยังไงถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็นะครับถอยออกมาก่อนนะครับแล้วก็เก็บเงินทุนอะไรไว้ค่อยไปลุยกันใหม่นะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยตั้งแต่ใบแรกมาก็70เลยเนี่ยนะครับแล้วก็ตีวงตรงนี้มันมีปัญหาพองานมันมีปัญหาคุณก็ทำการไปกู้หนี้ยืมสินเพราะคุณมีคู่เครดิตด้วยอย่างนี้นะมันก็ ไม่ค่อยจะโอเคผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันเรื่องกิจการงานถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วมันแบกภาระจนเยอะเกินไปจนแบบ มืดแปดด้านคุณก็อาจจะต้องถอยมานิดนึงนะครับนะอาจจะล้มละลายก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับลองดูนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหรือเซ็งกับงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่มันเข้ามาโดยเป็นเหมือนพายุเข้ามาเลยอ่ะนะรอบด้าน มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า โทษความสามารถโทษอะไรตัวเองว่าอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เป็นลักษณะช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตแหละทุกคนก็จะต้องเจอนะครับนะมันเป็นเรื่องของการโคจรของดวงดาวเนี่ยนะฮะ ก็เรื่องของการงานก็คิดให้รอบด้านนะครับนะบางทีอยากจะออกจากงานหรืออะไรยังไงก็ดูที่ว่าเราออกมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรไหมถ้าเราโตคนเดียวก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่บางทีมันมีคุณพ่อคุณแม่แฟนลูกอะไรประมาณเนี้ยเราล้มขึ้นมามันมีปัญหาเนี่ยมันก็เลยทำให้ มันต้องคิดหนักอะนะฮะคิดหนักถ้าเกิดว่าท่านใดรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องคาถามหาเมตตาใหญ่บ่อยๆเดี๋ยวมันจะทำให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้ากรรมนายเวรก็จะหลุดไปนะก็เอากำลังใจช่วยด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของลาภผลประโยชน์ความโชคดีนะฮะตัวเลขมงคลของคุณคืออะไร29นะฮะตัวเลขมงคลของคุณคือ29นะครับท่านใดสนใจก็บริหารจัดการ นะครับไปได้เลยหรือบางคนก็อาจจะเอาเลขเกี่ยวกับในเรื่องของทะเบียนรถนะครับนะทะเบียนบ้านก็ได้เพราะดาว พระจันทร์นะฮะมาจากเรือนพันธุเรานี่เองแล้วดาวพระเกตนะครับอาจจะฝันนะถ้าเกิดว่าคุณฝันถึงญาติฝันถึงอะไรก็เล่นอายุอะไรของญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่อะไรก็ได้นะครับนะมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภอยู่เหมือนกันนะครับเอาละสุดท้ายครับความวินาศความวิบัติความเสียหายที่คุณต้องระมัดระวัง นะครับ60นะครับนะก็เรื่องคู่นะเรื่องเงินเรื่องคู่เรื่องอะไรประมาณนี้ใครจะหยิบยืมตังอะไรก็ระมัดระวังหน่อยฮะมีการทำสัญญาอะไรกันนิดนึงแล้วก็อย่าให้มันจนเกินตัวนะครับนะเพราะส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากคู่สัญญาที่เขาไม่ไหวอ่ะ เขาตึงอ่ะเขาตึงมืออ่ะนะฮะก็อาจจะ มา ขอนู่นนี่นั่นน่ะบางทีกิจการค้าขอเครดิตคุณก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าเขาเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วอะไรประมาณนี้ก็อาจจะต้องมีการ ลดสัดส่วนขึ้นมาบ้างนึงเพื่อ อะไรอ่ะประกันความเสี่ยงของเรานะครับเพราะว่าไพ่ พระศุกร์เนี่ยท่านมาจากเรือนการเงินในราศีนะครับพฤษภแล้วมาจากเรือนคู่สัญญาในราศีตุลไงแล้วมันมีมฤตยูเข้ามาเกี่ยวข้องแปลว่าภัยอเพศแล้วมาตกในภพเรือนวินาศเนี่ยมันก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่คนจะมาเบียดเบียนเรื่องเงินเรื่องทองคุณในลักษณะต่างๆนี่แหละก็จะทำให้คุณเสียหายนั่นเองนะครับยังไงก็นะครับต้องระมัดระวังแล้วถ้าเกิดมันเสียหายเนี่ยมันทำให้คุณ เจ็บหนักอ่ะนะครับด้วยความที่นะครับอริมรณะวินาศเนี่ยสัมพันธ์ดาวอังคารที่เป็นตัวคุณเองภพมรณะของคุณเห็นไหม แล้วมีมฤตยูเนี่ยมันต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะครับยังไงก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับท่านใดสนใจที่จะไพ่พระศิวะมหาเทพหรืออยากจะเรียนหรืออะไรก็ติดต่อทักเข้ามาได้นะครับนะตาม ช่องทางนะครับบ้านเขียวนะครับนะโอเคก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ